อร่อย อร่อยจริงๆแม่ไม่เคยกินโจ๊กที่หวานขนาดนี้เลย
ชาติที่แล้วเราเป็นเด็กกำพร้า ไม่เคยสัมผัสความรักจากครอบครัวแบบนี้ แต่ร่างเดิมดันอยู่ในความสุขโดยที่ไม่รู้คุณค่า ครั้งนี้ เราจะรักษาครอบครัวแทนเขาเอง ทำให้พวกเขาได้มีชีวิตที่ดี โอ้ย โอ้ย เตียงนี่มันแข็งนอนลำบากจริงๆเลย เฮ้ย เราจะปูที่นอนฝ้าย แล้วก็สร้างเรือนใหม่ โอ้ย โอ้ยท่านแม่ อย่าท่านจึงตื่นเช้าขนาดเนี้ย
เช้าตรงไหนกันพี่ใหญ่กับพี่รองเจ้าไปเก็บผักป่าตั้งแต่เช้าแล้ว ฮ่าไม่รู้สวรรค์จะโปรยฝนลงมาเมื่อไหร่ ถ้าแล้งแบบนี้ต่อไปข้าวสาลีปีนี้คงไม่มีผลผลิตแน่
ข้าก็จะไปดูที่หลังเขาซะหน่อย
ฮ่าเด็กคนนี้จะต้องไปหาสหายเกเรเหล่านั้นมั่วสุมกันอีกแน่
โอ้ เจ้าสามสกุลกู้ร่างเล็กแต่ทนทานใช้ได้เลยนะ เมื่อคราวก่อนเพิ่งถูกตีด้วยไม้จนน้ำลายฟูมปากวันนี้กลับมาเดินเล่นได้แล้ว
เออโกเจ้าพูดกับว่าที่นักปราชญ์จุยเหรินเช่นนี้ได้ไงระวังเขาตัดหัวเจ้านะ
พี่ต้าจิน เจ้าว่าความเป็นไปในโลกนี้ใครเล่าจะล่วงรู้ได้ตราบใดที่ข้ายังได้ร่ำเรียนอยู่ย่อมยังมีโอกาสไม่ใช่เหรอ
เกรงว่าจะรอไม่ถึงเจ้าเป็นนักปราชญ์จุ้ยเหรินครอบครัวของเจ้าทั้งหมดก็จะอดตายก่อนดูเจ้าสิซื่อบื้อปัญญาทึบเช่นนี้แม่เจ้าท่าจะเสียสติไปแล้วที่ยังหลงนึกว่าเจ้าจะร่ำเรียนได้ <laughs> เจ้าโง่
เอา อุ้ย
อย่าเอาครอบครัวข้ามาเกี่ยวนะ ขอเพียงมีข้าอยู่ พวกเขาก็ไม่อดตาย
ไหวไหมเนี่ยตายหรือยังลุก
เจ้าสามสกุลกูเดิมขี้ขลาดจะตาย กล้าแต่อวดเก่งในเรือนไม่เคยตอบโต้สักคำวันนี้ยายถึงเปลี่ยนไปเป็นคนละคนล่ะ
พบปั้นเสี้ยป่ามูลค่า ศูนย์จุดห้า เหรียญดิจิทัลจะขายหรือไม่
ขาย ปั้นเสี้ยเนี่ยเต็มเขาไปหมด แลกแต้มไปก็ได้หลายพันแล้วถึงตอนนั้นท่านแม่ก็จะได้กินเนื้อทุกวันแล้ว
เจ้าสามสกุลกู้ เจ้าขุดหญ้าคังคกมาทำไมเจ้าพวกนี้ห้ามกินเด็ดขาด
อาหวังยายเดินมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงแล้ว
เจ้าสามสกุลกู้เจ้าสิ่งนี้มันมีพิษกินแล้วคนตายได้เลย
อาสะพ้ยท่านวางใจเธอข้ารู้ว่าเจ้าสิ่งนี้มีพิษ หญ้าคังคกนี่ จริงๆแล้วมันคือสมุนไพรข้าคิดจะเอาไปขายในตัวอำเภอแลกเอาอาหารสักหน่อย
เจ้าสามสกุลกู้ในปกติไม่เอาไหนวันนี้ทำไมเปลี่ยนไปล่ะ เฮ้ยเจ้าสิ่งนี้เต็มภูเขาไปหมดสมุนไพรอะไรกันช่างเถอะช่างเถอะไม่ยุ่งกับเจ้าแล้ว
อืม หญ้าปั้นเสี้ยที่นี่โดนเราขุดไปหมดแล้ว ดูเหมือนว่าต้องเดินลึกเข้าไปในป่าสักหน่อยไม่แน่ อาจจะขุดเจอสมุนไพรป่า อืม สมเป็นภัยแล้งใหญ่ของแผ่นดินในป่านี้แม้แต่เห็ดก็โดนคนเก็บไปหมดแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วย
แย่แล้ว เสียงนี้ เสียงพี่ใหญ่ โว้ย คุณพระคุณเจ้าโอ้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
แย่แล้วกว่าจะมีคนผ่านมากลับเป็นเจ้าสามสกุลกู้จากนิสัยของเขาคงจะหันหัววิ่งหนีทันทีเราไม่มีทางช่วยแล้ว
ท่านพี่ท่านทนอีกนิดนะข้าจะช่วยท่านเอง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
นี่ นี่เจ้าสามสกุลกู้เหรอ
เสี่ยวหยวนรีบไปเสี่ยวหยวนรีบไปไม่ต้องสนข้ารีบไป
ไม่ได้ คราดในมือเราฟันหนังหมียังไม่ถลอกเลย ระบบ ธนูธรรมดายิงหนังหมียังไม่ทะลุเลย แต่ว่าธนูทดกำลังที่ถูกที่สุดราคา หนึ่งพันสองร้อย เราเองมีแค่เจ็ดร้อยกว่า ทำยังไงดีทำยังไงดี
ฮะ
เฮ้ย
เสี่ยวหยวนรีบหนีไม่ต้องสนข้าอย่าเข้ามานะ
ท่านพี่ท่านจับต้นไม้ไว้อย่าขยับสิ เฮ้ย
ก็ไม่อยากตาย เจ้าสามเจ้ารีบหนีไปเถอะเจ้าสู้กับมันไม่ได้หรอก กลับไปบอกแม่ข้า ข้าสะสมเงินไว้สิบหกเหวินซ่อนไว้ที่ฟางใต้ที่นอนเจ้ารีบไปสิ
ท่านพี่ท่านทำอะไรเนี่ยรีบปีนขึ้นไปสิ
เสี่ยวหยวนถ้าเจ้ายังไม่หนีไปอีกข้าจะกระโดดลงไปแล้วนะ
พี่สาวโง่นี่ ก่อนหน้านี้เราปฏิบัติกับนางไม่ดีขนาดนั้นแต่นางก็ยังคอยปกป้องเราอยู่เสมอ
พบเห็ดซางหวงป่าคุณภาพสูงมูลค่า สี่พันห้าร้อย เหรียญดิจิทัลจะขายหรือไม่
ขาย
ช่วยด้วย ออกไปออกไป
ซื้อสำเร็จแล้ว
พี่ใหญ่รีบลงมาไม่เป็นไรแล้วไป ท่านพี่
เสี่ยวหยวน
เจ้าสามสกุลกู้เจ้าไม่ได้หนีไป
น้องสามโตแล้วจริงๆนี่มันคือ
ธนูแบบดั้งเดิมที่แลกด้วยเก้าสิบเก้าเหรียญดิจิทัลไม่อยากอธิบายเยอะ <coughs> อ๋อธนูนี่ข้าเก็บมาจากในป่าเนี่ยคงเป็นของนักล่าสัตว์คนไหนที่ทำหายแล้วมั้ง
นักล่าสัตว์คนไหนจะเอาของทำมาหากินมาทิ้งไว้ให้คนอื่นเก็บเล่นๆล่ะเสี่ยวหยวนนี่คงจะเอาอาหารไปแลกของพวกนี้มาแน่
พี่ชุนเหมย ดูไม่ออกเลยว่าท่านปีนต้นไม้ได้ด้วย ท่านดูท่านสิตอนปีนลงมาข้างล่างก็ไม่รู้จักระวัง กระโปรงขาดหมดแล้ว
เอ้ย นี่เจ้าสามถ้ายังพูดพล่อยๆข้าจะฉีกปากเจ้าซะ
อืม <laughs>
พวกเรารีบไปเถอะเดี๋ยวหมีควายตัวนั้นก็ตามมาอีกหรอก
เอ้ยพี่ใหญ่อย่ารีบร้อนสิเจ้าหมีควายนั่นถูกยิงเข้ากลางหลังหัวใจไปได้ไม่ไกลหรอก
เจ้าหมายถึง
ตามมันไปคืนนี้ข้าจะเลี้ยงตีนหมีท่าน
ตีนหมีกินได้ด้วยเหรอ
ไปไป อะ
เสี่ยวหยวน
โอ้ย
อย่าตามเลยข้างหน้าก็เป็นภูเขาลึกแล้วอันตรายเกินไป
ก็จริง ในป่านี้มีแม้กระทั่งหมีควายไม่แน่ว่ายังมีสัตว์ร้ายอะไรซ่อนอยู่ รอเดี๋ยว นั่นคือ ไปพวกเราไปดูกันเถอะ ช่างเถอะไม่ได้กินตีนหมีหมูป่าก็ไม่เลว
หมูป่าตัวนี้กลับถูกเสียวหยวนยิงด้วยธนูเพียงดอกเดียว พบเนื้อหมูป่าคุณภาพสูงมูลค่า แปดพัน เหรียญดิจิทัลจะขายหรือไม่
ไปไป ตอนนี้เจ้ากลับมาเปรียบกันถูกขนาดนี้ใครจะยอมขายกันเนี่ย อืม เจ้านี่หนักสามสี่ร้อยชั่งจะแบกกลับไปยังไง
สามสี่ร้อยชั่ง ถ้าเป็นเช่นนี้เราก็รวยแล้วล่ะสิ
อะข้าจะแยกชิ้นส่วนพวกเราเอาแค่เนื้อหมูกลับไปส่วนหัวหมูกับเครื่องในเราก็ไม่ต้องเอาแล้ว
ไม่ได้ หัวหมูนี่คงหนักสามสี่สิบชั่งจะปล่อยทิ้งไว้ให้เน่าเสียไม่ได้ยังมีเครื่องในหมูก็เป็นเนื้อนะ
เราสามคนออกแรงต้องแบกหมูป่านี่กลับไปได้แน่
ก็ได้
พี่สะใภ้ พี่สะใภ้เออ วันนี้ข้าจับปลาในแม่น้ำมาเดี๋ยวท่านเอาไปตุ๋นให้เสียวหย่นกินบำรุงร่างกาย
ไม่ได้เด็ดขาดนะหมานชางเสี่ยวหยวนเขาฟื้นแล้วตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้วปลานี่จะรีบเอากลับไปให้เสี่ยวฮวากินเถอะ
โถ่เอ้ยพี่สะใภ้ในแม่น้ำมีปลาอยู่มากข้าค่อยจับใหม่ก็ได้ตัวนี้ท่านเอาไปก่อนค่อยว่ากันเจ้าก็รู้นิสัยของเสียวหยวนถ้าเจ้าไม่ให้เขากินเขาต้องสร้างความลำบากให้เจ้าแน่ฮะ
นี่
อรงอรง
นี่ โอ้โห โอ้นี่เสี่ยวหยวนนี่เจ้าจับได้งั้นหรือ
กว่าจะแบกไอ้ตัวนี้กลับมาได้เหนื่อยแทบแย่นะ ฮะพี่รอง
อ่ะ โอ้โห
เฮ้ยดีเลยมีเนื้อกินแล้วพี่สามพี่นี่เก่งจริงๆ
เสี่ยวหยวนเนื้อหมูนี่ตั้งใจจะเอาไปทำอะไรเหรอ
แม่ช่วงนี้อากาศร้อนเนื้อหมูนี่ทิ้งไว้ได้ไม่นานนักข้าตั้งใจว่าจะเก็บไว้กินเองครึ่งนึงอีกครึ่งที่เหลือเอาเข้าเมืองไปขายซะ
ก็ดีนะเอาตามที่เจ้าว่าแล้วกัน
ได้ข้าไปเอามีดให้ซื่อตั้นไปต้มน้ำสิ
ขอรับ
นี่เสี่ยวหยวนบ้านอามีเกวียนอยู่พอดีพรุ่งนี้เข้าเมืองเดี๋ยวพาเจ้าไปด้วยกันฮะ
เช่นนั้นก็ดีเลยขอบคุณอารอง
เฮ้ย พี่สะใภ้งั้นข้าขอกลับก่อนนะที่บ้านเรากินข้าวกันอยู่
เฮ้ยอารอง ก่อนกลับไม่เอาหมูไปสักหน่อยเหรอ
ไอ้เอาไม่เอาไม่เอาหมูป่านี่เจ้าเป็นคนจับได้เจ้าเก็บไว้กินเหอะดีไหม กินได้อีกนานเลย
เฮ้ยเออ อารอง อารอง
งั้นข้าขอกลับก่อนนะ ไปละหม่านชางนี่นะที่จริงแล้วครอบครัวตัวเองไม่มีข้าวจะกินอยู่แล้วแท้ๆยังคิดจะยื่นมือมาช่วยเหลือเราอีกเสี่ยวหยวนน้ำใจนี้เราต้องรับไว้นะ
แม่ ข้าเข้าใจแล้ว พี่รอง
หืม
เดี๋ยวพี่หั่นส่วนขามาข้าจะเอาไปส่งให้อารองที่บ้าน
ได้เลย
ซิตันเดี๋ยวเจ้าเอาเนื้อหมูไปส่งให้พี่ชุนเหมยด้วย
รับ
งั้นข้าขอตัวก่อนนะ
ข้าก็ไปด้วย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเสี่ยวหยวนจะไม่มีทางเชื่อฟังข้า ตอนนี้กลายเป็นว่าเสนอจะส่งเนื้อหมูให้อารองเอง เสี่ยวหยวนเจ้าเด็กคนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วจริงๆ
อารองอารอง
เฮ้ยตาเท้า เสี่ยวหยวนเรียกอยู่ข้างนอกใช่ไหม
เสียวหยวนจริงๆดึกขนาดนี้แล้วเขามาหาอาของเขาทำไม
เฮ้ยอย่างมากก็คงมาขอเงินขอข้าวอีก
พี่สะใภ้รักษาอาการป่วยให้เสี่ยวหยวนหมดเงินไปไม่น้อย ในครอบครัวคงไม่มีข้าวกินตั้งนานแล้ว
เฮ้ยเด็กคนนี้น่าสงสารจริงๆเดี๋ยวข้าเอาข้าวฟ่างให้เขาสักหน่อยนะ
ไอ้หยาบ้านเรายังมีข้าวเหลือที่ไหนกันเล่า
นั่นสิแผ่นดินแห้งแล้งบ้านไหนก็ลำบากทั้งนั้นน่ะน้องกู้ก็ยิ่งเป็นคนฟุ่มเฟือยหรือว่าจะมาเอาข้าวบ้านเราไปช่วยพวกเขาหรือถ้าไม่เห็นด้วยนะ
เฮ้ยยังไงซะก็เป็นลูกหลาน อีกเดี๋ยวเสี่ยวหยวนเข้ามาเจ้าไปเอาขนมปังดำมาให้เขาแล้วกัน แล้วสำหรับซื่อตั้นนะก็ให้ด้วยอีกอันนึงเยอะกว่านี้พวกเราไม่มีให้แล้ว
เฮ้ยพวกเจ้านี่นะ โอ้โอ้
ท่านปู่
เสี่ยวหยวนข้ารู้ว่าครอบครัวเจ้าลำบากแต่ธัญพืชที่บ้านก็เหลือไม่มากแล้วขนมปังทั้งสองแผ่นนี้เจ้าเอาไปก่อนนะ
ไอ้ปู่ แล้วอารองล่ะ อ๋อข้าได้หมูป่ามาตัวหนึ่งแล้วเอาขาหมูมาส่งให้พวกท่านเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยเจ้าเด็กคนนี้ขาหมูขานี้เอาไปขายคงได้เงินมหาศาลจะเอามาส่งทำไมรีบเอากลับไปซะ พรุ่งนี้ให้อาของเจ้าช่วย